การนำเสนอผลงานเพื่อเสนอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฎ์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ภายใต้การบริหารโดยนางสาวณัฐพิมล ธรรมสรางกูร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฎ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง โดยมีผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนที่เป็นเลิศ คือ รูปแบบการนิเทศภายในเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครู โดยใช้ S-Team Start Model เป้าหมายแผนการศึกษาชาติ แนวคิดการพัฒนาแบบบูรณาการเป็นองค์รวม ที่มีคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด ผลการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน และปัญหาด้านการเรียนการสอนของโรงเรียน พบว่านักเรียนยังขาดทักษะด้านการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และคิดเชิงสร้างสรรค์ ครูยังขาดทักษะในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้พัฒนาจึงได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อนิเทศติดตาม ส่งเสริมและพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ของครู และได้ออกแบบพัฒนานวัตกรรม ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา และมีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาที่ชัดเจนร่วมกัน โดยมีเป้าหมายคือ S Student คุณภาพนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ ดี เก่ง มีความสุข T Teacher คุณภาพครู ครูได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง เป็นครูมืออาชีพ A Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ R Reinforcement การเสริมแรงให้กับครู ครูมีขวัญกำลังใจในการทำงาน T Target บรรลุสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม กำหนดกิจกรรมเป็น สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง วางแผนการนิเทศ ศึกษาสภาพปัจจุบัน ประชุมร่วมกัน สร้างทีมงานและเครือข่ายได้แก่ ทีมนำ ทีมทำ และทีมประสาน ขั้นที่ สอง การดำเนินการนิเทศ แบ่งออกเป็น สอง ระยะคือ ระยะที่ หนึ่ง อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และการนำแผนไปปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ ระยะที่ สอง อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการเรียนรู้ที่ใช้โครงงานเป็นฐาน เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญทุกชั้นเรียน ขั้นที่ สาม การตรวจสอบติดตาม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างผู้นิเทศคือผู้บริหาร คณะกรรมการนิเทศภายใน และผู้รับการนิเทศคือครูผู้สอน เพื่อสะท้อนผลจากการสังเกต นิเทศการสอนของครูผู้สอนตามความเป็นจริงที่พบ ขั้นที่ สี่ การประเมินผลปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันสรุปปัญหาอุปสรรค หลังจากการดำเนินงานแล้วเสร็จ กำหนดแนวทางแก้ไขปัญหา และเป็นข้อมูลในการวางแผนการดำเนินงานในปีการศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม บรรลุตามเป้าหมายในการพัฒนาดังนี้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามหนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งสอง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ อยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นักเรียนมีผลงานดีเด่นระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า จังหวัดสุโขทัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลงานดีเด่นระดับเขตพื้นที่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการเล่านิทานประกอบท่าทาง ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการวาดภาพระบายสีเทียน ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับปฐมวัย ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพและห้องเรียนคุณภาพ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามเกณฑ์โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ซีราโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ในระดับดีเด่น ครูมีการพัฒนาตนเองให้เป็นครูมืออาชีพ มีการพัฒนาตนเอง และส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้อยู่เสมอ มีคุณธรรมจริยธรรมตามหลักของจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนให้มีความเหมาะสมตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนักเรียน และบุคคลอื่นๆในชุมชน โดยได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพต้นแบบ ห้องเรียนคุณภาพระดับดีเด่น และรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ผลที่เกิดกับโรงเรียน ได้รับเกียรติบัตรโครงงานคุณธรรม ถุงนมแปลงร่าง โดยใช้กระบวนการ พี บี แอล ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาที่มีรูปแบบการนิเทศภายในที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับดีมาก ประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่หนึ่ง โรงเรียนขนาดกลาง ที่มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ สาม โรงเรียนขนาดกลาง ที่มีคะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับชาติ จากผลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่